ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งทั้งต่างประเทศค่ะมามาค่ะมื้อนี้สิพามากินก๋วยจั๊บญวนค่ะ ก๋วยจั๊บญวนเฮาหน้าตาบ่น่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บพ่อแม่พี่น้องเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆ ผักเฮาก็มี ถั่วงอกค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ สลัดกรอบค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสลัดค่ะ มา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 กินนำกันพ่อแม่พี่น้อง มาเลยค่ะเด้อมื้อนี้เอาเส้นสั้นๆเด้อมื้อนี้บ่เอาเส้นยาว เป็นก๋วยจั๊บ ใส่หมูยอ ใส่ไก่พร้อมค่ะใส่ ไข่พร้อมพ่อแม่พี่น้องค่ะ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะถ้วยบักใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ลูกสาวอีสานนี่ กิน หน่อยๆบ่ได้ค่ะต้องกินถ้วยใหญ่ๆเด้อค่ะมันถึงจะอิ่มค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเป็นอีหยังกินให้อิ่มๆกินให้จุใจไปเลยค่ะ ก่อนอื่นกะสิไปกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็กลับขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลายที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะเด้อเดี๋ยวลูกอีสานตามไปเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้กินค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างหิวแล้วค่ะหิว ไก่ค่ะชิ้นบักใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยห่อนห่วยๆค่ะ หน้าตามันค่ะเผ็ดคัก แซ่บคัก เฮ็ดแบบเส้นสั้นๆค่ะมื้อนี้ ให้กล้องเห็นนำค่ะ ใส่ถั่วงอกนำหน่อยนึง นางเอกเฮาอันของเรื่องก็คือ กะปิค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็พริกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คือนางเอกของเรื่องเลยค่ะ คันกินก๋วยจั๊บญวนนะคะ ต้องมีกะปิแล้วก็บักพริกค่ะ พริกสดค่ะ เบิ่งเส้นก๋วยจั๊บญวนเฮาค่ะ แต่แซ่บแต่แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ใส่หมูยอแล้วก็ใส่อันน้ำซุปมันก็มีหมูยอแล้วก็มีไก่ค่ะ แล้วก็มีอันนั้นจิ้น มีเนื้อ มีหมูค่ะ ขออภัยหลายๆ มีหมูหั่นบางๆ สไลด์บางๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง พริกค่ะ ผักชีลาวนำค่ะ ลืมแนะนำค่ะ ไข่ต้มพร้อมค่ะ ใส่ไข่ต้มพร้อม มื้อนี้อยากกินใส่ไข่ต้ม หมูชิ้นใหญ่ๆค่ะ พอพี่น้องเบิ่งนะ กัดบักพริกใส่นำ กะปิใส่นำ แซ่บค่ะคุณแม่น้อง อันนี้อันนั้น หมูยอพ่อแม่พี่น้องค่ะ มันทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด กัดบักพริกใส่สามสี่หน่วยสี่หน่วยแล้วก็ เผ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก๋วยจั๊บเฮาก็มันก็ใหม่ๆฮ้อนๆอยู่ค่ะ เส้นอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเส้นค่ะ เส้นอุปุอิปิอยู่ค่ะ ถั่วงอก แป้งมันนิ่มๆค่ะแม่พี่น้องค่ะ แซบคักค่ะ